ปล่อย
ข้าพเจ้า
ทำแบบนี้ทำไม
ไม่ได้อยากล่วงเกินแม่นางดอก แต่ข้าพเจ้ากำลังจะช่วยเหลือ
ช่วยเหลือฉุดลงมาแบบนี้นี่นะช่วยเหลือ
ข้าพเจ้าในนามเมงตราอูตอง เป็นทหารอยู่ใต้เบื้องยุคลบาทของพระองค์ท่านอโนพยา มีรับสั่ง ให้พวกเราสี่ทหาร บุกเข้าชิงตัวพระราชธิดา เพื่อช่วยเหลือจากไอ้องค์กษัตริย์ฉัตรทวาย
ท่านพูดจริงๆหรือเปล่า
เป็นความสัตย์จริง
นี่ ท่านมาช่วยเหลือเราเหรอ
ใช่ แม่นางนามใดกันเล่า
เราให้นามว่าทองพญา
เพราะทั้งนาม งามทั้งรูป ตอนนี้ เจ้าปลอดภัยแล้ว เจ้าไม่ต้องกลัวณสถานที่นี้ จะมีข้า ผู้นี้จะดูแลและปกป้องเจ้า เท่าชีวิตจะไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้เป็นอันขาด
นี่เจ้าจะดูแลข้า พูดจริงๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ดูแลแค่เพียงกาย แต่ถ้าหากแม้น ข้าอยากจะขอดูแลหัวใจด้วยได้หรือไม่
ถามจริงๆเถอะ คิดดีแล้วเหรอ
ทำไมเล่า
เราลูกหนึ่งแล้วนะ
เราสองลูก
ว่า
สองคนสอง
ลูกสองแล้วเหรอ
เรา สอง
เราลูกหนึ่ง
เจ้าหนึ่งได้รวมกันเป็นสาม ถ้าหากแม้ไม่รังเกียจ
เราขอลูกชายเจ้าได้ไหมล่ะ
ขอไอ้เล็กอเล็กอะเหรอ
อเล็กให้นวลผ่องได้ไหม
แน่ใจแล้วนะ
เราต้องถามท่านแน่ใจแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องกลัว ลูกเราเราดูรู้มันยิ่งกว่าไอ้แน่อีก
เหมาะเหม็ง
ตัก กลักแม่ จอมขวัญ ยอดการดา งามเนื้อกว่า เดือนดาวเพลิดพราวพรัง งามขนองวงพักริมปากบาน ทั่วเรือน ร่าง หอมกรุ่นดังจุนจันทร์
พี่ ลองคอยหวังประคองเฝ้าเคียงเคียง นั้น
สวรรค์จงได้เมตตา คิดถึงการดา มีจางห่างหาย
ขอพี่จงจำวาจาที่ให้สัญญาจงอย่าเปลี่ยนใจแม้สิ้นดินฟ้า มาลายจะไม่ลืมลาย พบเพียงตอนกลางวัน
เก็บ ไปฝันตอนกลางคืน แม้ หลับ ยังตื่นว่าพี่ได้ชื่น ได้เชิญ
โอ้ พี่อยา รักมาแล้วอย่าลา เลย
เหมือนศึก
ขนลุก
มาแกล้งพี่ไม่เคยนึกกลัว
คำมั่นสัญญา ยังมาพูดมัว
ยอมพลีแม้ชีวิตตัวให้ทูลหัว จอมใจ
หากใครไหนจะมาพรากให้จากการดาของพี่
จะไม่ยอมปล่อยคนดีคนรักของพี่จากไป จะยืนยัน จะรักมัน จนวันตายอุปสรรค จะหนักแค่ไหน โปรดวางใจพี่ยา
ชา ชายชา ทำปากหวาน ดังว่า
มอบให้เพียงยอดชีวา
รู้แล้ว
ไม่ปรารถนา ยิ่งอื่นใด ขอนะ
ของอะไร
ไอ้แน็กมันจูบพี่ไว้เยอะ
อย่าทำแบบนี้นะ
เอานะ
คงหวั่นไหว ช่วงนี้มันไม่ค่อยทำกันบ้านเลย
จริงเหรอ
จริงสิ
ไอ้นี่ไม่ได้เรื่องได้ราวซะแล้ว เห็นอย่างนี้ ไม่ต้องกลัว เรื่องนี้ เดี๋ยวพี่สอนได้
แน็กเว้ยแน็กเว้ย เมียใหม่แล้วเว้ย
ลำพญา
เราฝากชีวิตไว้กับเจ้าด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงอะไรจะเกิดขึ้น เราขอเดิมพัน
สัญญานะ
จะปกป้องเจ้าเท่าชีวิต ของข้าผู้นี้แหมพอพูดชื่อมันเนี่ยไปไม่ถูกเลยเดิมพัน
เราฝากไว้ด้วย รักเจ้านะ
ไม่ต้องห่วงไปกับข้า เจ้า อยู่กับไอ้แน็กบ้านยังผ่อนรถยังผ่อน ไปกับพี่รับรองโดนยึดหมด